เนี่ย ความความยานความยานนะมากลับปิดประตู คุณเปิดประตูทำไม
คุณรีบออกไปเถอะ คุณหนีไปได้แล้ว
คุณลองพูดหวานๆให้ผมหนีสิ
อืม
ว่าไป <laughs> คุณบอกว่าหวานว่าไป
เออใครว่ามองไป
ต้องต้องพูดหวานๆพูดเพราะๆคุณนุกขา
คุณกรุณาเดินออกไปได้แล้ว คุณนุก
ออกจากห้อง
ออกไป
ไปหน่อยได้ไหมคะต้องว่าอย่างนี้
ออกไปตอนนี้
ไม่
ออกไป
คุณอย่าไปพูดอย่างนั้นมันจะเกิดการมันจะทะเลาะวิวาทมันจะบล็อก
เหรอ ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้
พูดให้มันน่ารักแล้วผมไปเลย
ผมกำลังทำให้มันถูกบล็อกอยู่นะ
หนีเด้อหนีเด้อ <laughs> ทุกคนคิดว่าถ้าผมไปปิดไฟมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทุกคนคิดว่าถ้าผมลุกขึ้นไปปิดไฟแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
<laughs> บอกดีๆมันมวน
นี่ดู
บอกมันมวนก่อน
อืม
นุกไปห้องนุกหน่อยได้ไหม
ผมนอนมาผมยังไม่ได้เอาผ้าปูขึ้นแบบนี้เลยนะ คุณทำไมถึงมา
<laughs> วันนี้ วันนี้คุณก็ได้เอาผ้าปูขึ้นอยู่แล้วแหละคุณปาย
มาขึ้นอย่างนี้
เอาเอาคุณถ่ายผมมาผมจะเอาผ้าปูจัดให้คุณดีๆ นี่นะครับดูไว้นะครับใครที่ได้นุกธนดล ไปเป็นสามีนะครับ ก็จะดีอย่างนี้แหละ นอนแล้วก็รู้จัก จัดให้แฟนนะครับ นี่ ก็ตามสไตล์นะครับ ปลายๆก็เขาคงอาจจะโชคดีอยู่แหละที่ได้นุกธนดลไปเป็นแฟนนะครับ
ดีเลย คุณก็ต้องเก็บอย่างนี้อยู่แล้วไหมเพราะว่าคุณเป็นคนฮื้อขึ้นเมื่อกี้
นี่เหรอ
อืม
นี่นะครับเก็บแล้วนะอ๋ออันนี้เหรอ อันนี้ด้วยโทรศัพท์ด้วยเก็บไว้ดีๆให้มันเป็นระเบียบนะครับ นี่
ไป เชิญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล้างห้องน้ำก่อน
หนี เราทำอะไร
ล้างห้องน้ำก่อน
คุณเชิญออกไปได้แล้ว
นี่ไง นี่ไงต้องเก็บดีๆนะคะเข้าใจไหมคะเก็บเรียงไว้ดีๆนี่อย่างนี้ ไว้ดีๆนั่นอีกแล้ว
ทำไมเดินมาก็ขึ้นเตียง อะไร
กระเป๋านะคะ
ทำไม
ไปวางไว้ดีๆนี่เอาไว้ตรงตู้ซักผ้า นี่นะคะ
ยิบใส่กันอยากวันนี้พื้นที่หน่อยวันนี้
น่ะ
อะไร
เอาอีกแล้ว
อะไร
พวกกระเป๋านะคะเก็บไว้เลย นาฬิกาก็ถอดไว้มั่วซั่วไปหมดแล้ว
เอาไหม
นี่กระเป๋านะคะกระเป๋าก็เอามาวางไว้ด้วยกันแล้วมันเป็น
เอามันเฮียมาเนี่ย
ที่ทางเดียวกัน อันนี้ก็เอาวางไว้นะครับกับโทรศัพท์นะ
ทำไม
นาฬิกาด้วย นี่วางไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
เออ
อืม
แล้วคุณก็เดินออกไปได้แล้ว
เอาเดี๋ยวแล้วก็ อันนี้ วางให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะนี่เนี่ยอย่างขยะเนี้ยคุณต้องเอาทิ้งนะ
อืมเอาทิ้ง
แล้วมันเดี๋ยวมดขึ้นมันก็จะมากัดคุณอีก นี่นะวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยน้ำเหมือนกัน เอาเนี่ย
อะไร
อันนี้ก็พวกแป้งพวกอะไรคุณก็รู้จักเอาคุณซื้อมาแล้วเนี่ย อันนี้มันควรที่จะอยู่ไหน
ทำไม ห้องน้ำ
ค่ะในห้องน้ำนะคะ อยู่ในห้องน้ำ
แล้วทำไมก็ผมยังไม่ได้อาบน้ำไง
ไว้ในห้องน้ำนะคะ
เนียนเขาอะ
อันนี้อันนี้ควรจะอยู่ไหนคะ หน้ากระจกหน้ากระจกค่ะหน้ากระจกนะคะ
ว่างอยู่ เนาะ
นี่นะคะ
อ่ะไป เดินออกไปเอ้าเอ้า
เอ้าเตียงรกอีกแล้ว โอ้ย
มันยาตกคง
เตียงมันรกจังเลยวะ เตียงรกเตียงรกจังเลย
เฮ้ย
มา
เอ้า
หมอนตก
คุณเป็นคนจับมาไว้เมื่อกี้
มันไม่มันหมอนตกไง
ไป